สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมจะนำเสนอสูตรวิ่งบนระยะสั้นนะครับ ซึ่งสูตรวิ่งบนระยะสั้นนี้มีสถิติถูกทั้งหมด 9 งวดนะครับ โดยมีทั้งหมด 3 สูตรนะครับ ดังนี้ สูตรที่ 1 นะครับ 16 ลบแสนนะครับ สูตรที่ 2 นะครับ 14 ลบ 10 ม 3 นะครับ 10 ม 3 ก็คือหลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับพันบวก4นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มคิดตามกันเลยนะครับ ในงวดแรกนะครับ เราจะเริ่มกันในงวดวันที่ 16 เดือน 4 ปี 59 นะครับ สูตรที่ 1 นะครับ 16 ลบแสนนะครับ ได้ 16 ลบ 0 เท่ากับ 6 นะครับ สูตรที่ 2 นะครับ 14 ลบ 10 ม 3 นะครับ ก็จะได้ 14 ลบ 8 เท่ากับ 6 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับพันบวก4นะครับ ก็จะได้ 6 บวก 4 เท่ากับ 0 นะครับ เลขที่ออกคือ 609 นะครับ เข้า 6 นะครับ เข้า 6 เข้า 0 นะครับมางวดที่ 2 นะครับ เอา 16 ลบแสนก็จะได้ 16 ลบ 2 เท่ากับ 4 นะครับสูตรที่ 2 นะครับ 14 ลบ 10 ม 3 นะครับ จะได้ 14 ลบ 0 เท่ากับ 4 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับพันบวก4นะครับ ก็จะได้ 1 บวก 4 เท่ากับ 5 นะครับ เลขที่ออกคือ 459 นะครับ เข้าเลข 4 เลข 4 นี่เข้าเลข 5 นะครับมาข้อที่ 3 นะครับ สูตรที่ 1 16 ลบแสนก็จะได้ 16 ลบ 3 เท่ากับ 3 นะครับ สูตรที่ 2 นะครับ ก็จะได้ 14 ลบ 7 เท่ากับ 7 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับพันบวก4นะครับ ก็จะได้ 9 บวก 4 เท่ากับ 3 นะครับเลขที่ออกคือ 737 นะครับ เข้านะครับ เข้า 3 เข้า 7 เข้า 3 นะครับต่อไปงวดที่ 4 นะครับ สูตรที่ 1 16 ลบแสนได้ 16 ลบ 1 เท่ากับ 5 นะครับ สูตรที่ 2 นะครับ 14 ลบ 10 ม 3 นะครับ ก็จะได้ 14 ลบ 6 เท่ากับ 8 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับพันบวก4นะครับ ก็ได้ 1 บวก 4 เท่ากับ 5 นะครับ เลขที่ออกคือ 825 นะครับ นะครับ เข้าเลข 5 เข้าเลข 8 เข้าเลข 5 นะครับ ต่อมางวดที่ 5 นะครับ 16 ลบแสนก็จะได้ 16 ลบ 5 เท่ากับ 1 นะครับสูตรที่ 2 14 ลบ 10 ม 3 ก็จะได้ 14 ลบ 3 เท่ากับ 1 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับพันบวก 4 ก็ได้ 1 บวก 4 เท่ากับ 5 นะครับ เลขที่ออกคือ 816 นะครับ นะครับ เข้าเลข 1 นะครับ ส่วนสูตรที่ 3 ผิดนะครับ ไม่เข้านะครับ ต่อมางวดที่ 6 นะครับ 16 ลบแสนก็ได้ 16 ลบ 0 เท่ากับ 6 นะครับ สูตรที่ 2 14 ลบ 10 ม 3 นะครับ จะได้ 14 ลบ 4 เท่ากับ 0 นะครับ สูตรที่ 3 พันบวก 4 ก็ได้ 3 บวก 4 เท่ากับ 7 นะครับเลขที่ออกคือ 460 นะครับ นี่ครับ เข้า 6 เข้า 0 ส่วนสูตรที่ 3 ไม่เข้าอีกแล้วนะครับ ต่อมางวดที่ 7 นะครับ 16 ลบแสนก็จะได้ 16 ลบ 0 เท่ากับ 6 นะครับ สูตรที่ 2 14 ลบ 10 ม 3 ก็ได้ 14 ลบ 0 เท่ากับ 4 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับพันบวก 4 นะครับ ก็ได้ 2 บวก 4 เท่ากับ 6 นะครับ เลขที่ออกคือ 764 นะครับ เข้า 6 เข้า 4 เข้า 6 นะครับ ต่อมางวดที่ 8 นะครับ 16ลบแสนก็ได้16ลบ4นะครับเท่ากับ2สูตรที่2คือ14ลบ10ม3ก็จะได้14ลบ2เท่ากับ2นะครับส่วนสูตรที่3นะครับพันบวก4ก็ได้9บวก4เท่ากับ3นะครับเลขที่ออกคือ932นะครับนี่ครับเข้า2เข้า2เข้า3นะครับ ต่อมา งวดที่9นะครับ หรืองวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่16สิงหาคมปี59นะครับ สูตรที่1 16ลบแสนก็จะได้16ลบ2เท่ากับ4นะครับส่วนสูตรที่2 14ลบ10ม3นะครับก็จะได้14ลบ7เท่ากับ7นะครับสูตรที่3นะครับ พันบวก4นะครับคือ2บวก4นะครับเท่ากับ6นะครับเลขที่ออกคือ004นะครับนี่ครับเข้าสูตร1ครับ สูตร2กับสูตร3ไม่เข้านะครับ ต่อมางวดปัจจุบันนะครับ คืองวดวันที่1กันยายนปี59นะครับ เลขที่ได้เป็นดังนี้นะครับ นะครับสูตรที่1นะครับ16ลบแสนนะครับแสนคือ2นะครับก็ได้16ลบ2เท่ากับ4นะครับส่วนสูตรที่2นะครับ14ลบ10ม3นะครับ ก็จะได้14ลบกับ9นะครับเท่ากับ5นะครับ ส่วนสูตรที่3นะครับพันบวก4นะครับพันได้4นะครับเอา4บวก4เท่ากับ8นะครับ สรุปแล้วก็จะได้เลขเด่นก็คือ4นะครับ และ5และ8นะครับ โดยให้เราเน้นไปที่สูตร1นะครับก็คือสูตร16ลบแสนนะครับเพราะสูตรนี้ยังไม่ผิดเลยนะครับ เนี่ยครับให้เน้นไปที่เลข4นะครับส่วนรองเด่นรองลงมานะครับก็คือ5กับ8นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับกด Subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook ได้ตามที่อยู่ URL ด้านล่างนี้นะครับตรงคำอธิบายและเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตรวิ่งบนระยะสั้นนี้จะเป็นแนวทางกับเพื่อนทุกท่านได้นะครับและขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับจงโชคดี สวัสดีครับ